ตรงนี้คือทุ่งดอกบัวแดงนะคะ จังหวัดพัทลุงค่ะ
นี่ครับวันนี้เราอยู่ที่ทะเลน้อยนะครับ
นี่
จังหวัดพัทลุงเด้อนี่
บรรยากาศดีมาก
แล้วดูสวยมาก
ให้ดูดอกบัวบานสวยมากเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมดอกบัวนี่จะมีเยอะช่วงไหนอะพี่
เมษาครับ
เมษาโอ้หน้าร้อนเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อพี่เขาบอกว่าดอกบัวเนี่ยเยอะช่วงมีนาเมษานะแต่ช่วงนี้ก็ยังเยอะนะ
เยอะยังเยอะอยู่
โอ้โหนี่ทุกคนสวยมากโอ้เยอะจริงนี่ขนาดพี่เขาบอกว่ายังไม่เยอะนะเดือนเมษาน่าจะเยอะกว่านี้นี่ครับเป็นทุ่งดอกบัวแบบนี้เลยแล้วตอนเช้าเนี่ยดอกบัวกำลังบานสวยมากเลยมีดอกบัวสีขาวเห็นไหม
นี่
นี่เขาเรียกดอกบัวอะไรนะพี่ ดอกบัวเผื่อน
ชื่อนึงเรียกบัวคลั่ง
อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกบัวคลั่งใช่ไหม
อุ้ย มีแซมมาด้วย
นี่ครับ
หาดูยากครับ
โอ้นี่หาดูยากเหรอพี่
ใช่ครับไม่ค่อยมี
ดอกบัวสีขาว
นี่ไงมี3 ดอก อุ้ยอยากถ่ายดอกนี้น่าจะสวย
เขาเรียกดอกบัวเผื่อนนะครับหรือว่าดอกบัวผันเอ้ย
อุ้ยลองดูนก
ดอกบัวคลั่ง บัวผันมันนะ
บัวผันนะมันร้องเพลงแล้วบัวผันทั้งเล่าร้องเพลงบัวผันทั้งโต หุ่นนก
นี่นกปากห่างใช่ไหมพี่เนี่ยตัวใหญ่มากเลยเฮ้ยเขายืนบนดอกบัวได้เลยดาว
บอก
เฮ้ยอย่างเฟี้ยวนานๆจะมาทีใช่ไหม
มันไม่กลับแล้ว
เอาเหรอไม่กลับแล้ว
มาแล้วไม่กลับ
นกอพยพมาแล้วไม่กลับเลยแสดงว่าติดใจที่นี่แล้ว
รังออกลูกอยู่ที่นี่
อ๋อมีขอบขั้วสั่งขอบขั้วอยู่นี่บ่กลับเลย
อยู่ยาวๆเลย
อยู่ยาวๆเลย
อันนี้เป็นดอกบัวสีขาวนะอ๋อมันเป็นบัวผสมใช่ไหมพี่ จะเป็นสีขาวนะ นี่ครับพี่เขากำลังมาหาปลา
อุ้ยลองนกตอนเขาบินอ่ะ
อันนี้พุ่มอะไรเนี่ยพี่ต้นกงเหรอ อ๋อดอกเล็กๆสีขาวเนี่ยเขาก็เรียกบัวบานะครับอยู่ในน้ำเหมือนกันจะเป็นอะไรนะแบบขนาดต่างกันเลยนะกับบัวสีแดงนะ
สวยมากเลยอ่ะ
ใครว่าสวยบ้างครับกดบวกหนึ่งมาให้หน่อยอันนี้คือทะเลน้อยนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งดอกบัวทะเลน้อยนะครับสวยมาก
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน
อันนี้เดือนประมาณสิงหาคมนะครับขนาดพี่เขาบอกว่าช่วงนี้ยังดอกบัวไม่เยอะนะยังสวยขนาดนี้เลยนะถ้าใครมาช่วงเมษานะครับดอกบัวจะเยอะมาก เห็นไหม
บานเต็มเลย
ทุกคนเห็นไหมสวยมากครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะ ทุ่งดอกบัวถ้าเรานั่งเรือจากที่พักเนี่ย
1,200 บาท
ใช่ครับผมเป็นแบบเหมาลำนะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับใครมาเที่ยวพัทลุงนะต้องห้ามพลาดเลยนะครับคือการมานั่งเรือเที่ยวทะเลบัวแดงแล้วก็ไปเที่ยวทะเลน้อยนะครับไปดูควายดำน้ำนะทุกคนนะสุดยอดไหมดาว
สุดยอด
<laughs>